หลายคันอยู่ หลายคันยังไงครับ โอ้โห ตอนนี้มีเคียงข้างมากับธัญพงศ์สุขเจริญและมีข้างในด้วยเจ้าเต้ผักเรือเคียงข้างมากับธัญพงศ์เอาแล้วรอบแรกไปชิงโอช็อตกันหนึ่งพันบาทด้วยโอ้โหจากเทวุฒิสองพันเงินด้วย เอายางเดินตลาด แต่รอบสนามครับตอนนี้เจ้าเต้ยขึ้นนำมาแล้วหนึ่งพันบาทครับจากเดียววุฒิซอกันใกล้จะเป็นของเขาแล้วด้วยใช้รถของเสียดอดำเล็กครับแม่ไปกันแล้วรุ่นนี้โดดเดินกันนี่มันเล่นท่าแหมมันเล่นท่าในขณะที่ธัญพงษ์นั้นใช้สามร้อยแอลครับเรียบร้อยครับหนึ่งสามสองคว้าหัวช็อตไปเรียบร้อย สูตรชาวบ้านลายไซเคิล สูตรชาวบ้านไปสมัครกันได้ลายไซเคิล อันดับที่หนึ่งธัญพงศ์อันดับที่หนึ่งสุพัฒนชัยอันดับที่สองธัญพงศ์ที่สามไอ้หลามวันนี้มาดีครับที่สี่ออมสินที่ห้าเสียแม็กเอาแล้วโอ้รอกันเต็มที่เลยประเภทสูตรโอเพ่น
แต่รอบสนามฮะดูกันยาวๆไปครับ
เอาแล้วนะให้ผู้ชมได้ชมกันแบบเสียมาไกลเลอร์ว่ารถมาไกลเลอร์ลูกพี่ผมลงแล้วนะสูตรโอเพ่นเนี่ย ขาไม่ค่อยดี รุ่นที่สามสิบสามรุ่นสุดท้ายไปสมัครกันด้วย ยางเดิมครับเท้าเดิมฝั่งกระโดวิกไปสมัครกันด้วย ในเกตสตาร์ทยางเดิมตลาดด่านบรรทัดหน้า สนุกสนุกกัน โอ้ผู้นำตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สุพัฒนชัยปักเรือเจ้าเต้ยจากเจโดดำเล็กครับอันดับที่สองธัญพงศ์สุขเจริญที่สามโอฬารสุวรรณโชติแต่ยังคงเส้นคงวาอยู่ที่สามครับที่สี่ออมสินนะที่ห้าเสียแม็กอ้าวที่หกไอ้มิกหนองไทรโอ้โห ไอ้มิกกู ไอ้มิกกูสวยตุยเลย สี่ร้อยยืนรับ รับแล้ว แข่งเสร็จรับเลยไอ้หนุ่ม เอาแล้วตอนนี้ก็รถก็ เริ่มแตกขบวนกันแล้วไปอยู่ดูทั่วแปดรอบเนี่ยใครจะหมดแรงใครไม่หมดแรง สนุกสนานกันไปครับวันนี้บางรุ่นก็รถเยอะบางรุ่นก็รถน้อยคละเคล้ากันไป
เขากันไปครับตอนนี้
เงินรางวัลก็จ่ายเต็มตามที่เขียนไว้นั่นแหละ
ครับ
ให้มันรู้เรื่องกันไป เราก็ฝากไว้ด้วยถ้าพังราชโพสต์เมื่อไหร่เราก็มากันได้เลยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนและรูปแบบสนามตอนนี้ขอบคุณพุ่มพวงด้วยสวยงามมากๆเลยสนาม
สวยงามเลย ครับ
เราจะให้วิ่งเต็มรอบตามที่เราได้ลงโปรแกรมไว้ทีแรก นะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งไอ้ช่วงที่มันคุ้นๆเนาะ
อ่า
เราก็เลยลดลงมารอบจนเหลือสี่แต่ตอนนี้ไม่ต้องลดกันแล้วเต็มเต็มกันเลย ไอ้ไฝพลโน มึงไปถวายสังฆทานหลวงพ่อวัดพังราชมังไอ้ชิบหาย มาหากูก็ได้เดี๋ยวกูเป่าหัวให้กูเป่าหัวไหนไอ้ห่าเนี่ย
มาตั้งแต่สนามที่แล้วแล้วนะ
แล้วกูเป่าหัวไหน
บอกไว้เลยเผื่อมันจะได้
กูเป่าหัวให้แล้ว ทีนี้ละมึงแบกก็อย่าโนเพชรมึงลองนี้ลองนี้เออ แพ้ตั้งแต่เช้ายันมืดนี่มึงจะแพ้ไปถึงไหนเนี่ยไอ้ไฝ อีกไม่นานผมจะกลับมาที่ฝั่ง มันคิดว่าตัวมันเองอยู่เกาะเสม็ดหรือไงก็ไม่รู้โดนทุกลูกอ้าวแล้วเจ้ามิกหนองทรายขึ้นไปได้หนึ่งคันครับปล่อยให้เสี่ยแม็กตกไปอยู่อันดับที่หกเอาละ แปดรอบสนามครับนักแข่งไม่หูขี่เยอะชิบหายเพราะรุ่นนี้มันสู่โอเพ่นครับเป็นไฮไลท์ของงานกันด้วยนะครับ ที่สองก็ยังเป็นธัญพงศ์นะครับ
แต่ไต่ดงฮะธัญพงศ์สุขเจริญ
โอ้โห ไอตัวที่ตึงจริงๆนี่ไอหลาม
อ่า
นี่ไอหลามมือแปดนี่ไอหลามอยู่ที่สามสู่โอเพ่นด้วย
เออ
โอ้ยเฟซบุ๊กคงจะลั่นแล้ววันนี้ เขาคงจะส่งลูกไปให้ทั้งมองเอ ให้ไปทั้งกินบอลอินเตอร์เทสพูดได้แชมป์กันแล้ววันนี้ ไอ้หลามมาสามร้อยแอลแบกสู่โอเพ่นเขาถึงสามโอ้โห
ที่สามขี่อยู่คันเดียวด้วยตอนนี้ฮะนะเหี่ยว
เอาแล้วเจ้ามิกหนองไทรตอนนี้ติดตูดออมสินเข้าไปแล้วออมสินจะทำยังไงหนึ่งสองสามไปไกลชวนแย่งชิงที่สี่สี่กับห้าเงินรางวัลไม่เท่ากัน
ให้ออมสินบ้าง
บิ๊กหนองไทรก็กำลังบี้ฮะออมสินอยู่ในช่วงนี้นี่จะชิงอันดับที่สี่กันอยู่
ไม่ ไม่ธรรมดานะออมสินนะไม่ใช่ว่าจะขึ้นกันง่ายๆได้ไม่ได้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 ยังไม่ได้เข้ากำลังได้ก็ไม่
ได้ไม่ได้ ยังไงฮะ ยัง ไม่ได้
ได้
เอาละมาดูในจังหวะนี้นี่ ขึ้นได้ไหมในจังหวะที่เป็นลายในของออมสินนะ
ใช่
แล้วยังไง ขึ้นมาได้แล้วนะเจ้าบิ๊กหนองไทร
ใช่โอ้ เหลือไม่กี่รอบการแข่งขันกันแล้วด้วย โอ้เสียแม็กนี่ใช้สองจังหวะเลย แป๊บแป๊บแป๊บเลย เอากันแล้วครับท้ายๆการแข่งขันกันแล้วสุภัทรชัยนั้นขึ้นนับยาวเลย เงินรางวัลที่หนึ่งไม่เยอะสองพันแต่ไปบวกโฮช็อตจาก เฮียวุฒิสอกันหนึ่งพันสามพันบาทเอาละ ส่วนในเทียนคือยัดหาได้กาแฟเบียร์ไม่กิน เกตจะไปแล้วเหรอ เฮียตู้เฮียตู้อยู่ไหนเอ่ยพบไม่เหี่ยวด้วย
ยังนำอยู่คันเดียวครับสำหรับเจ้าเตอร์สุภัทรชัยผัดเครือ หนึ่งสามสอง แล้วก็ตามมาด้วยธัญพงศ์สุขเจริญนะจากกระต่ายดง
นี่เราท้ายๆกันแล้วล่ะสิ
ครับ
โอ้ทำได้ดีครับหนึ่งสามสองธัญพงศ์
หลังยังเหนียวนะที่สามนะเฮียว
โอ้ที่สามอ้าว
อ้าวแล้วยังไง
ยังไงมิกหนองไทรเร็วเสียของเลยไอ้มิกหมดแรงไปแล้วหนึ่ง
หนองไทรทำไง ไปแล้ว
ไปแล้วหนองไทรคือหมดแรง ยับเลยหนองไทร
หนองไทรหมดแรงนะ
เรียบร้อยครับหนึ่งสามสองเข้าไป ตามมาด้วยอันดับสองเจ็ดสิบสี่